สวัสดีชาวลัคนาราศีกันย์ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมการทำนายดวงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูกันว่าดวงของชาวราศีกันย์ในปี หกแปด นี้จะเป็นยังไงนะครับ ชาวลัคนากันย์ ใครที่ทำร้านเสริมสวยอยู่ บิวตี้ช็อปอยู่อย่างนี้นะครับ เสื้อผ้าแฟชั่นนะครับ ในปี หกแปด นี่คือดีมากๆนะครับ ธุรกิจของคุณนะ ร้านอาหารที่เปิดกลางคืนก็ได้นะครับ สถานบันเทิงที่เปิดกลางคืนเนี่ย อันนี้คือดีเลยนะครับ ใครที่ทำอาชีพสายมูอยู่อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ เป็นหมอดูอย่างนี้ก็ได้นะ เป็นพยาบาลนี่ก็ได้ นี่งานโดดเด่นมากนะครับ แต่ให้ระวังเรื่องภาวะเครียดความกังวลเนี่ยคดีความด้วยนะ คดีความถ้าถ้ามันถ้าคุณมีคดีความอยู่แล้วนี่คือมันยังไม่จบมันจะยืดเยื้อนะครับในปี หกแปด นี่คือยังไม่จบง่ายๆ ก็สู้กันยาวหน่อยนะครับด้านธุรกิจหน้าที่การงานใครที่ทำพวกเกี่ยวกับเหล็กอยู่แล้วนะโรงงานเหล็กอย่างเงี้ยนะครับเศษเหล็กอย่างเงี้ยอะไหล่รถยนต์อย่างงี้ก็ได้นะครับหลังคาเหล็กนี้ก็ดีในด้านบวกนะครับการเงินนี่คือโอ้โหเรื่องการเงินเริ่มขยับมีเงินใช้จ่ายคล่องมือขึ้นนะครับ จากการลงทุนจากการงานหรืออะไรก็ตามได้เงินปันผลเข้ามานะครับ การเงินโดดเด่นมากๆนะครับ ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ มีเงินหมุนเวียนน่ะมีเงินใช้แบบคล่องมือเลยนะครับเนี่ยใครที่จะไปสมัครงาน เกี่ยวกับเรื่องการเงินการธนาคารอยู่หรืองานบัญชีนี่ก็จะได้งานด้วยนะครับ ใครจะกู้แบงก์กู้อะไรเนี่ยก็กู้ผ่านนะครับ ดูเหมือนว่าชาวลัคนากันนี่คือการเงินเคลื่อนที่เดินหน้าเลยนะครับ เรื่องการเงินดีมากๆนะชาวกันเนี่ยงานที่ทำออนไลน์หรืองานติดต่อกับชาวต่างประเทศนี่ก็ดีนะครับ ดูว่าตั้งแต่มกรากุมภาเนี่ยการเงินก็ยังดีนะครับเนี่ยมกรากุมภามีนาการเงินดีมากๆนะนี่เก้าเหรียญเนี่ยโอ้โหเงินแบบสุดยอดเลยนะครับการเงินดีอ่ะอยากจะขายที่ก็จะได้ขายนะครับ อยากจะซื้อที่ซื้อรถใหม่ก็จะได้ซื้ออ่าแบบนี้นะครับโอ้เงินมาเยอะนะอ่าใครที่ทำเงินเดือนหลักแสนนี่คือถึงแน่นอนอ่ะใครที่รอเงินเนี่ยดูดิมีแต่เงินน่ะนะครับ ชาวลัคนากันโอ้โหการเงินโดดเด่นมากๆในปีหกแปดนี่คือเป็นปีแห่งการกอบโกยเลยนะครับใครมีใครอยากจะเก็บนะปีนี้แหละนะครับเป็นปีแห่งการกอบกอบโกยเรื่องการเงินเลยนะครับแต่ว่าก็ต้องระวังหน่อยด้านสุขภาพนะครับปอดหลอดลมความดันหัวใจเต้นผิดจังหวะนี่ต้องระวังเลยนะครับอารมณ์ฉุนเฉียวง่ายในเดือนไหนล่ะกรกฎาสิงหาจะเป็นแบบนี้นะครับก็ต้องระวังหน่อยนะช่วงช่วงนั้นมันอาจจะเป็นช่วงหน้าฝน อากาศเปลี่ยนนะครับก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีเนาะตัวนี้นะครับ กันยาตุลาเนี่ยมีมีมีแต่ไพ่เหรียญน่ะชาวกันน่ะดูดิการเงินแบบปังมากๆอยากจะเปลี่ยนรถอยากจะซื้อรถอยากจะซื้อบ้าน อยากจะลงทุนอะไรนี่คือมีแต่เงินแต่ทองอ่ะดูดิ นะครับการงานติดต่อก็โอเคเนี่ยประมูลแข่งขันผ่าน ตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิ้นปีหกแปดเนี่ยนะครับการงานโดดเด่นนะครับ ไม่เหนื่อยหนักเท่าไหร่ด้วย นะ ไปติดต่อไปดีลอะไรมีโอกาสก็ต้องคว้านะครับเพราะว่าชาวกันนี่คือต้องคว้าไว้ก่อน นะครับ มีแต่เงินทั้งนั้นน่ะนะครับอ่าก็ระวังให้ดีมันอาจจะเป็นทุกขลาภนะเพราะนี่มันมีไพ่คดีความอยู่ นะ ทำอะไรก็อย่าประมาทนะครับชาวลัคนากัน โอ้โห การเงินมาแบบนี้คือสุดๆน่ะยินดีด้วยนะครับชาวลัคนาราศีกัน อย่าลืมนะครับว่านี่เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคน แตกต่างกันนะครับทายว่าดีก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับดูไว้เพื่อเป็นแนวทางและเพื่อเป็นการเตือนสติตัวเองก็พอ